สวัสดีค่ะพี่น้อง เรื่องหมาหมาอีกแล้ว เรื่องหมาหมาอีกแล้ว อยู่บ้านข้างเคียงเลี้ยงหมาพันธุ์ดุอย่างพันธุ์พิทบูล ขนาดในต่างประเทศยังมีกฎยังมีระเบียบออกมาเยอะแยะมากมายนะจ๊ะพี่น้อง ในการเลี้ยงหมาตัวนี้ เสร็จแล้วเหมือนกับว่าหมาตัวเนี่ย มันบ่ได้ไปกัดเพียงเคสเคสเดียว เคสอื่นๆ มันผ่านมาแล้วกว่าสองสามเคส สามเคสกับยายอายุ 72 ปีเนี่ย เรียกได้ว่าสาหัสสากรรจ์เด้พี่น้อง มันกัดเข้าไปในแขนของลาวจนกระดูกแตกละเอียด ตอนนี้ยังบ่ทันฮู้ว่าจะได้ตัดแขนหรือเปล่า ทางเจ้าของหมาก็โอเคแหละ ได้มีการยื่นที่จะขอรับผิดชอบค่าเสียหาย แต่ว่าถามถึงใจของญาติของลูกสาวของคนเจ็บ เขาก็ยังบ่พร้อม และเขาก็ยังบ่ทันฮู้ว่าค่าใช้จ่ายมันสิน้อยหลายขนาดไหน นักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ เพิ่นบ่พร้อม เจ้าของหมาเด้ บ่พร้อมสิให้สัมภาษณ์ใดๆ สำหรับข้อย ข้อยคิดว่า กฎหมายคุ้มครองหมามีได้ ก็ต้องคุ้มครองคนได้ ลางเทื่อเว้าอยู่ว่าชดใช้ค่าเสียหาย แต่เมื่อบ้านนั้นบอกว่า บ่มีเงินแหม ก็บ่มี บ่มี บ่หนี บ่จ่าย แล้วผู้เสียหายจั่งซี้ จะได้รับการเยียวยาได้ยังไง เว้าอีหลี หลายคนบอกว่าให้เพิ่มโทษ ให้เพิ่มค่าปรับ แล้วถ้าเขาไม่ยอมจ่ายอ่ะ เขาบ่ยอมจ่ายล่ะ ยังไง แต่ว่ากลับกันว่า ลางคนที่คอมเมนต์บอกว่าป้องกันตัว หมาเข้ามากัดเพิ่นเจ็บสาหัส เพิ่นป้องกันตัวฆ่าหมา กลับต้องไปต่อสู้กันที่ชั้นศาลยาวนาน แสดงว่าหมานี่มีอภิสิทธิ์กว่าคน หมามันเฮ็ดงานเสียภาษีให้รัฐบาลหรือว่าจั่งใด สมาคมคุ้มครอง ควรสิมีขอบเขตในการคุ้มครอง บ่แม่นว่าคุ้มครองจนบ่ให้สิทธิ์มนุษย์ บ่ให้สิทธิ์คนที่เสียภาษีให้กับประเทศเลยแม้แต่น้อย แสดงว่าชีวิตคนบ่มีค่าส่ำหมาแม่นบ่ เรื่องนี้ข้อยเห็นแล้วข้อยก็สูน ยิ่งมีคนคอมเมนต์ในลักษณะแบบนี้ ข้อยใจฮ้ายอีหลีเด้พี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาหลายๆ คนที่ถูกหมากัด บ่แค่ได้แค่เงินไปโรงพยาบาล แต่เรื่องเสียงานเสียการก็เว้าได้ยากอีก เอ้า ขนาดหมาพันธุ์ปกติกัดเนี่ย เจ็บกี่มื้อจั่งสิเซา ฉีดยาสามสี่เข็มห้าเข็ม กว่าสิเรียบร้อย อันนี้พันธุ์ดุ ปากนี่ใหญ่คักกะด้อกะเดี้ย กัดคุณยายไป ตาเหลือโตนแฮงเด้พี่น้อง ลาวนอนออกยอกเลย ดีนะมีหมาของเพื่อนบ้าน เขาแล่นเข้าไปซอย ขนาดหมาแล่นเข้าไปซอย อู้กันเป็นฝูง ยังบ่สามารถล้มพิทบูลโตนี้ได้เลย คิดเบิ่งเอาติล่ะ เลี้ยงไว้หาสิแตกอิหยัง ข้อยก็บ่เข้าใจ สำหรับคนที่เลี้ยงและดูแลได้ สิทธิ์ของคุณ แต่คนที่ดูแลไม่ได้อะ คือยังไง ต่อให้ดูแลได้ คุณคิดว่าสักมื้อหนึ่งมันสิบ่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหรอ อันนี้คือคำถามไง เพราะว่าเหตุที่เกิดมันคืออุบัติเหตุ มันคือบ่ได้มีการจงใจ บ่ได้มีการเจตนาอยู่แล้ว แต่คนที่เขาสิต้องมารับสภาพ ที่เขาต้องมารับคำเดือดร้อน การเดือดร้อนแบบนี้ มันใช่เหตุเหรอ แล้วถ้าคุณยายเขาบ่สามารถดามแขนได้ เขาต้องตัดแขนได้ แขนด้วนเลยเด้ เว้าอีหลี เว้าอีหลี คนแขนด้วน คนส่ำกับคนพิการ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ เฮ็ดได้อยู่แต่มันก็บ่ครบ 100 เปอร์เซ็นต์ แล้วถามว่ามีผู้ใดที่ต้องการเป็นแบบนี้ไหม ถามแค่นั้นเอง บ่ได้มีอิหยังหลายเลย อยากฮู้ในความคิดเห็นของพี่น้อง ว่าพี่น้องคิดเห็นประการใด หลายคนก็เว้ากันอยู่จนๆ หลายคนก็บอกว่า บ่มีวิธีการ บ่มีหยังเลี้ยงหมา เชื่อเลย หลายๆ คนแค่ไปซื้อมาเพราะว่ามันน่ารัก เพราะว่ามันเป็นพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ เอามาดูแลเฮือนนู่นนี่นั่น แต่วิธีการดูแล น้อยคนที่สิฮู้ น้อยคนที่สิเข้าใจ แล้วกระบวนการ การที่ว่าเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงในบ้านในช่องของบ้านเฮา ค่อนข้าง บ่แม่นค่อนข้างเลยแหละ ถือว่าละหลวม ละหลวมแฮงเด้พี่น้อง แล้วการรับผิดชอบต่อสังคมค่อนข้างน้อย สมาคมหมา เมื่อคุณตั้งคุ้มครองหมาขึ้นมาแล้ว คุณชดใช้อะไรให้กับคนที่เดือดร้อนเกี่ยวกับหมาบ้าง นอกจากคุณบอกว่าคุณฮักหมาเนี่ย แล้วคนล่ะ คนล่ะ อยู่หม่องใด เว้าแล้วก็ไปหน้าเลยเด้อพี่น้อง สูนเหลือเกิน เรื่องนี้ ปากมันนี่ใหญ่คักเด้พี่น้อง เว้าอีหลีก็เว้าอีหลี ถ้าสามารถยกเลิก หรือว่าบ่ให้เลี้ยงพันธุ์นี้ไปเลย จะยิ่งดี ยิ่งหมาพวกล่าเนื้อ ไม่สมควรที่จะเลี้ยง บ่ว่าแค่หมาเด้พี่น้อง สัตว์อย่างเช่นพวกเสือโคร่ง พวกอิหยังแบบนี้ ไม่สมควรเลี้ยงเลยในบ้านเฮาอะ จริงๆ บ่ต้องไปว่ามีใบอนุญาต บ่มีใบอนุญาต บ่ต้องเลี้ยงนั่นล่ะดีที่สุด มั่นใจได้จั่งใดว่าสิบ่หลุด มั่นใจได้จั่งใดว่าสิบ่มาเดือดร้อนคนอื่น แล้วคนที่เขาไปบาดเจ็บ คนที่เขาเสียหาย ถามว่าเขามีความสุขเหรอ เสียแขนไปข้างหนึ่งได้เงินมา 100,000 มีความสุขจริงๆ เหรอ เงิน 100,000 เขาหาได้เยอะแยะ ถ้าเขาเป็นคนพิการแล้วแม้แต่การทำงานที่ดีเขาก็บ่มี เชื่อบ่ หรือว่าเอาพิการไปเลย บ่เป็นหยังดอก ได้เงินพิการ 600 1,000 โอเค แบบนี้เหรอ มันใช่เหรอ แต่กลับกันถ้าเขาไปเป็นอุบัติเหตุ เขาเป็นหยังเอง เขาเป็นความเต็มใจของเขาเอง เขาซิ่งรถเอง แต่อันนี้มันหมานี่ เจาะจงก็คือมาเว้ากันว่ามันมีความลำบากของการใช้ชีวิตของคน นี่ยังไม่รวมกับหมาจรจัดนะ แล้วกฎหมายคุ้มครองหมาสามารถเฮ็ดได้น้อยเพียงไหน ในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องหมาหมาแมวแมวของพวกเจ้านี่ ทำได้มากน้อยเพียงไหน หรือว่าเฮ็ดได้เพียงออกกฎหมายมาบังคับใช้กับคนแค่นั้น ฝากไว้ให้คิด